สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คน มื้อนี้กับวันจันทร์ที่ยี่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกห้า ก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนา ของปู่ศูนย์เจ็ด งวดที่แล้วกับบ่เขาขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเด็กกับมีเขาไม่หลุด เอา มาตามกันไหมพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ด ตอนนี้คือลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด วันจันทร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้า ยี่สิบหก ลาวพัฒนา นี่ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บน บนวิ่ง บนวิ่งลูด เจ็ด บนวิ่งลูดเจ็ด จับคู่บน เจ็ด หนึ่ง
ไฟเราปิดเอาหัวเตียงฝาปิด
เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ด สอง แปดสอง เจ็ด สาม แปดสาม มีบนก็สิมีหกคู่ บนก็วิ่งเจ็ด จับคู่ก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสาม แปดสาม ส่วนตัวเน้นบน เน้นบนก็เน้นติดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสอง แปดหนึ่งแปดสองแปดสามตัวกันตัวร่อง ล่าง ล่างวิ่ง ล่างวิ่งหา ล่างวิ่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 ง ล่างวิ่งหาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เข้า
ถ้าจับคู่ล่างก็มี
เ
สามห้า
โอเค นี่สบายเลย
สี่ห้า ห้า
ก้าวข้าวดีกว่าจัดเลย
ห้า
นี่ก็อยู่ดี
สามหก สี่หก ห้าหก สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้า เจ็ด ส่วนตัวเน้นล่าง เน้นล่างก็เน้นติดห้า ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ปู่ศูนย์เจ็ด อ่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอด้วยครับเด้อแอดก็ขีดทวนอีกรอบพี่น้องแอดขีดทวนอีกรอบ คือลาวพัฒนา ของปู่ศูนย์เจ็ด วันจันทร์ที่ยี่สิบหก ธันวาสองห้าหกห้า บนปู่ก็ให้วิ่งเจ็ดบนวิ่งเจ็ด ปู่จับคู่ให้บน ก็มีหกคู่ ก็มีเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามแปดสามส่วนตัวเน้นก็เน้นติดเจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสอง ล่างปูก็ให้วิ่งหาล่างวิ่งห้า จับคู่ สามห้าสี่ห้า ห้าห้า สามหกสี่หก ห้าหก สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด ส่วนตัวเน้นให้เน้นติดหาเลขวิ่งหา ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ล่างก็มี เก้าคู่ พี่น้องเราก็แคปหน้าจอไว้ มักกะจัดตะขัดกระพาน อันนี้ก็คือลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อมากระจัดขัดกระพานได้ ตามนี้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม